ความยิ่งใหญ่ของเมืองทองอ่ะแล้ววันนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นถูกตั้งคำถามเอาจริงๆความรู้สึกแฟนบอลผมว่าเขาต้องการอะไรที่มันแบบชัดเจนกับทิศทางของเมืองทองที่มันอาจจะได้เห็นถึงการคาดหวังว่าเฮ้ยมันน่าจะสร้างทีมนะด้วยจุดที่ทีมมันมาถึงเป้าหมายการจัดการฟุตบอลของเขาเนี่ยถ้าเอาเรื่องฟุตบอลล้วนๆนะตั้งวางปึ้งที่สนามเนี่ยเมืองทองเป็นทีมที่รู้จักเอาตัวรอดแล้วก็บริหารในสนามที่เป็นเรื่องของฟุตบอลล้วนๆนะย้ำอีกครั้งเนี่ยผมว่าเขาทำฟุตบอลเป็นขึ้นเยอะจากในยุคก่อนเป็นมหาอำนาจเนี่ยตอนนั้นก็คือใช้เงินใช่ไหมอีกแบบหนึ่งก็โอ้มีซูเปอร์สตาร์อยากได้ใครล่ะนักฟุตบอลไม่มีปฏิเสธหรอกถ้าเมืองทองโทรกริ้งเดียวเนี่ยอยากจะไปแต่แค่จะบอกว่าวันนี้แฟนบอลไม่เคยย่อท้อเลยกับสิ่งที่เมืองทองเป็นในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ต้องถามกลับไปที่บอร์ดบริหารว่าบอร์ดบริหารคิดอะไรกับทีมณขณะนี้อยู่กับ2ฤดูกาลติดกันที่คุณเข้าชิงฟุตบอลถ้วยแล้วคุณเปลี่ยนแปลงทีมตลอดเวลาถูกไหมมันเป็นการผิดฝั่งผิดฝาในเรื่องของการจัดการก่อนจะเปิดฤดูกาลอันนี้แหละคือต้นตอของคลิปนี้ที่จะคุยครับว่าเมืองทองเป็นแบบนี้แล้วเป็นมาตลอดแม้จะเจอจุดเปลี่ยนที่ว่าเฮ้ยอย่าเปลี่ยนนะโอเคแล้วอย่าเปลี่ยนอย่าปล่อยไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือว่านักฟุตบอลสรุปปล่อยเป็นทั้งสองอย่างเลยแต่มุมนึงเนี่ยสิ่งที่เมืองทองทำกับการเปลี่ยนแปลงทุกซีซั่นไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือผู้เล่นเนี่ยคือของที่มันอยู่เก่ากับของที่มาใหม่เนี่ยมันแทนกันไม่ได้ผมคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องจำเป็นว่าคุณสเกลนักฟุตบอลแบบที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลเมืองทองฟังก็คงจะรู้ว่าเมืองทองไม่ได้เคยสเกลนักฟุตบอลแย่นะเคยทำดีมาก่อนดีมากๆด้วยอยู่ดีทำไมมันกลายเป็นว่านักฟุตบอลมันเป็นกลุ่มเดิมๆคนเดิมๆอันนี้ผมพูดเลยนะว่ามันไม่ใช่นักฟุตบอลชื่อคนละชื่อแล้วที่มาที่ไปมันจะเช็คไม่ได้นะมันมีที่มาที่ไปนะว่ามันมาจากใครนะอันนี้ผมพูดแบบเพื่อต้องการการเปลี่ยนแปลงจะบอกบริหารนะครับนักฟุตบอลที่มาถ้าบางทีคุณมาจากเอเย่นคนเดียวกันเนี่ยมันไม่มีความต่างหรอกครับเพราะนักฟุตบอลที่มาหมายความว่าคุณให้เขาเลือกหรือคุณให้เขาเลือกมาแล้วแล้วคุณค่อยมาตัดมันก็จะเป็นนักฟุตบอลเดิมๆที่คุณภาพอะถ้ามันได้อะมันได้ในปีแรกๆแล้วคัดเลือกนักฟุตบอลจากผลงานที่มันไม่ใช่โปรไฟล์เอาโปรไฟล์มาเนี่ยว้าวตลอดนะครับแต่พอเล่นแล้วมันไม่ได้คราวนี้ดวงมาแตกคือในซีซั่นนี้มันรวมกันมารุมมาตุ้มเนี่ยปรากฏว่าตัวที่ดีเนี่ยคุณลองนึกชื่อดิว่ามันมีใครบ้างถ้าไม่นับโควต้าอาเซียนคุณคิดว่าฤดูกาลใหม่ฤดูกาลแรกแบบนี้คุณไปนับหัวของเมืองทองดูเพิ่มจาก5เป็น7แล้วต่างชาติคุณแย่ขนาดนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกเลยที่คุณจะตกมาอยู่ตรงนี้ฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมารวมแล้วที่แพ้บุรีรัมย์แบบเละเทะเนี่ยต้องขอบคุณบุรีรัมย์ด้วยซ้ำนะวันนี้ตกลงมาในเรดโซนไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอะไรเพราะมันเคยเกิดขึ้นกับเมืองทองมาแล้วกี่ยุคแล้วอะใช่ไหมล่ะเรื่องของเมืองทองที่ผมว่ามันจุดใต้ตำตอเล็กๆเมืองทองยังไม่ได้แย่ในภาพใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นจากเรื่องของเงินถ้าเงินมีมันพอจัดการได้และผมเชื่อว่าเขาก็ต้องโชว์ว่าเขาจะกู้วิกฤตยังไงแต่ฤดูกาลนี้คิดช้าทำช้าไม่ได้ถ้าณวันนี้เราคุยกันเมืองทองยังไม่ทำหาตัวมาที่มันชัดเจนนะผมบอกเลยว่าหนักเหมือนที่ชลบุรีเป็นก็เป็นไปได้และถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันอาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเมืองทองจะกลับมาแบบที่เราจะเห็นภาพใหม่เป็นยังไง